ผมนายสมชายนิราชน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ผมพันเอกทองทิพย์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ดิฉันนางกรุณาอินทพันธ์นายอำเภอพิปูนค่ะ
ผมนายวิรชัยคมคานผู้ควบคุมชลประทาน
จากพระราชดำริ ได้ช่วยบรรเทาอุทกภัยในเขตพื้นที่ของลุ่มแม่
ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองดินแดง นะครับอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงอันเนื่องมาจากพระดำริตำบลขอบพระ
ทางมาติดตามผลการดำเนินงานในวันนี้ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระและติดตามการดำเนินงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริการอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่อำเภอพิซึ่งนับเป็นจังหวัดที่มีโครงการพระราชดำริมากเป็นลำดับต้นๆจังหวัดหนึ่งอาทิ
นะครับท่านก็ได้พระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินการแก้ปัญหาโดยให้ก่อสร้างอ่าง
ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ทุกคนนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชน
ระยะเวลา 8 ปีนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ดำเนินการเก็บกักน้ำได้เต็มศักยภาพ 60 ล้าน
เกษตรสองฝั่งแม่น้ำตาปีได้ไม่น้อยกว่า 13,300
ผมพยายามนั่งนับเลย
สายเมนสายใหญ่
นับ อ๋อนี่คือสายใหญ่
เกิดอุทกภัย ซ้ำซากต่อไปนะครับกรมชลประทานเลยได้สนองพระเดชนะครับท่านก็ได้พระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินการแก้ปัญหาโดยให้ก่อสร้างอ่าง
แถวกาลเกต ที่5อำเภอไม่ว่าจะเป็นเชียรใหญ่ เจ้าเชียงเหลือเฉลิมพระเกียรติ หัวไทร คือตอนนี้นะ
เดี๋ยวจะได้ไข่น้ำ
แล้วก็ได้ประโยชน์จากน้ำนี่ก็พอสมควร
เนี่ยนะ ท่านห่วงจะทันเข้าไหม
ไม่ต้องใช้สาร
ตัวพื้นที่ปลูก
ครับ
ไม่ใช่ว่ามี10 ไร่ฉันก็ลงทุเรียน10 ไร่เลย วันหนึ่ง
และส่วนหนึ่งก็พยายามผลักดันเรื่องการใช้สารชีวพันธุ์ครับเพื่อลดการใช้สารเคมี พยายามที่จะ
ต้องรณรงค์กันให้เยอะๆนะ
ที่ปูนเนี่ยมีพื้นที่ปลูกทุเรียนอยู่ประมาณ
คนพอดี
7,000
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในกรมชลประทาน หลังจากนั้นนะครับได้ดำเนินการสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ส่วนที่จะเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ช่วยเหลือในเรื่องของ ท่านอำเภอนะครับได้นำเรียนพี่น้องประชาชนไปในไม่ว่าจะมีในเรื่องของ โฮมสเตย์นะครับซึ่ง มองว่าในส่วนของคลองดินแดงนี่ 24,500 ไร่
นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายน นะครับพอ24 ธันวาคมเนี่ยเจ้าอยู่หัวท่านก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับไปพระราชทานตัดกันเถอะเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับเมื่อเรามีน้ำแล้วเราก็ไปต่อ เราลงไปนู่นเลยใช่ไหม
ลงเนี่ยครับไหน
ความยาวเท่าไหร่
ประมาณ10 กิโลได้ตรงนี้
10 กิโล
ได้ท่อ10 กิโล
ตรงนี้น้ำ
และบางส่วน
ที่บอกบางส่วน
ตรงนี้มันเป็นที่ป่าเป็นที่ป่า
ที่ป่าหมดครับ ไม่มีชาวบ้านใช่ไหม
ไม่มี
พอมีน้ำมีอะไรนะ มันจะมายึดข้างบนมาว่าจะ
ไม่แต่ตรงนี้เรามีถนนรอบ
มาตามว่า โครงการระบีที่ทำไปแล้ว ยังใช้งานได้ดีอยู่ไหม เป็นไปตามวัตถุประสงค์ไหม หนึ่งมันใช้การได้ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ ที่เรากำลังจะทำคือต่อยอดที่ ไปให้อีกนะครับจาก13,000นะก็จะขยายไปอีกมันสามารถ ใช้ได้อีกมากกว่า 70% นะครับที่จะชลประทานก็ทำโครงการ จะวางระบบท่อไปให้กับพวกเรา นะครับแต่โครงการจะเกิดได้ไม่ได้หนึ่งมันใช้การได้ดี นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ ที่เรากำลังจะทำคือต่อยอด
โครงการ Chevron Enjoy Science Camp เป็น STEM for TVET ในหลักสูตรของ Active Physics ซึ่งเป็นหลักสูตรเฉพาะของกลุ่มอาชีวศึกษา
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด